อืม กัดเลย ครับเดี๋ยวลองตีช่องนี้นะครับนี่ครับ กบยางมันตับนะครับ มันตับมินินะครับเหยื่อของน้าเจ๋งนะครับ เดี๋ยวหมายข้างทางเลยขี่รถมาเจอพอดีนะครับเดี๋ยวลองตีดูครับผม น่ามีตัวนะครับ กัดเลย โดน โดนนะครับไม้เดียวเลย เสียงดังนิดนึงนะครับอยู่ข้างทางเลย โอ้ ใสสวยเลย นี่นะครับผม กบยางมันตับมินิ เสียงดังแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับมันตับมินินะขนาด สามจุดห้า เซนนะครับผมเหยื่อตัวเล็กๆนะครับดูไซส์ปลานะครับ ไซส์เบิ่มเลยนะครับหมายข้างทางเลยตรงนี้ พอดีแวะซื้อน้ำนะครับนี่ครับสภาพหมายเป็นช่องนะครับข้างทาง ผมจอดซื้อน้ำนะครับเจอพอดีเมื่อกี้ <laughs> ลองตีดูครับผมมันตับมินินะครับเหยื่อนะเจ๋งนะครับ สามจุดห้า เซนนะครับฝากด้วยครับผม นี่สายสวยๆสุดยอดมากครับ นี่นะครับผม หมายคลองนะครับบัวเริ่มเน่าเลยนะครับนี่ครับ กบยางมันตับมินินะครับเหยื่อของน้าเจ๋งนะครับผมขนาด สามจุดห้า เซนนะครับ ลองดูครับ อืม โอ้ย ไม้เดียวโดนเลยครับ โอ้แป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ตกยาก ไม้เดียวกัดเลย โอ้มิดคำเลยนะครับผม นี่นะครับ ลงคอเลย มองเห็นหรือเปล่า <laughs> นี่ครับปลาช่อนนะครับ ใส่ พอได้นะครับผม กัดกบยางมันตับมินินะครับ นี่ครับเหยื่อนะเจ๋งนะครับขนาด สามจุดห้า เซนนะครับ ซัดลงไปมิดคอเลย ตีไปไม้เดียวนะครับเมื่อกี้กัดเลย ปลาช่อนหมายคลองธรรมชาตินะครับ
Yeah,
นี่ครับ
yeah, let's go.
สภาพหมาย
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
บัวเริ่มเน่านะครับ มีช่องให้ ตีนะครับผม ในเรื่องนะครับ มันตับ
I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
ฝากไว้ ด้วยครับผม เหยื่อนะเจ๋งนะครับ
Working hella hard till they put me in the dirt.
สุดยอด มากครับ
Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah.